สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรชรยาวิราช ตำแหน่งผู้ประสานงานชมรมคนพิการตำบลแม่พริก โดยมีคนพิการที่ได้รับการจ้างงาน1คน ภารกิจหน่วยงานชมรมคนพิการตำบลแม่พริก เป็นชมรมที่เป็นศูนย์รวมการให้ความช่วยเหลือส่งเสริมให้คนพิการในตำบลแม่พริก ให้ได้รับสิทธิผลประโยชน์อันชอบธรรม โดยทั่วถึงและส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างคนพิการและกลุ่มบุคคลทั่วไปให้อยู่รวมกันอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน ภารกิจคนพิการ บันทึกเอกสารรับเรื่องส่งต่อ การขอกายอุปกรณ์และจัดเก็บเอกสารข้าวแฟ้ม ถ่ายเอกสารบันทึกข้อมูลลงคอมพิวเตอร์ และตรวจงานรูปภาพประจำเดือนของคนพิการที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าหน้าที่นวัตกรรม จัดทำสื่อของชมรมและกระจายข้อมูลข่าวสารต่างๆ เพื่อให้คนพิการที่ได้รับการจ้างงานไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมของนวัตกรรม และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย แนวทางการพัฒนาคนพิการของชมรม มีความคาดหวังที่จะพัฒนาคนพิการให้มีความชำนาญในเรื่องการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ และในเรื่องที่คนพิการสนใจที่จะศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองในเรื่องต่างๆ ชมรมคนพิการพร้อมที่จะสนับสนุนให้คนพิการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมเรียนรู้ที่หน่วยงานต่างๆจัดขึ้น หรือช่องทางที่คนพิการสามารถค้นคว้าศึกษาด้วยตนเองค่ะ ก่อนที่คนพิการเข้ามาช่วยงาน ทางชมรมและเจ้าหน้าที่ช่วยกันทำงานด้วยตนเองทำให้การทำงานด้านการประสานงานของหน่วยงานล่าช้า เช่นงานที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้คอมพิวเตอร์ไม่คล่อง และการทำสื่อต่างๆ ก็ต้องจ้างร้านเครื่องเขียนทำ หลังจากที่คนพิการเข้ามาทำงาน คนพิการสามารถทำสิ่งพิมพ์ต่างๆ และคนพิการสามารถช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่มาติดต่อเรื่องต่างๆ และประสานงานส่งเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ได้รับประสิทธิภาพ และ เรื่องการทำเอกสาร ทำได้อย่างคล่องแคล่ว และจัดทำเอกสารอย่างมีระเบียบเรียบร้อย และการปฏิบัติงานสนับสนุน เป็นไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เจ้าหน้าที่และเพื่อนร่วมงาน และผู้เข้ามารับบริการมีความประทับใจ <coughs> พึงพอใจในการปฏิบัติงานของคนพิการ ความสำคัญ และคุณค่าของคนพิการต่อหน่วยงาน ภายในหน่วยงานคนพิการสามารถ ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาติดต่อต่างๆ และประสานงานส่งเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้เข้ามารับบริการมีความประทับใจ พึงพอใจ ในการปฏิบัติงานของคนพิการ และคนพิการยังมีความสามารถในด้านการแก้ไขปัญหาเทคนิคเฉพาะ หน้าที่ ได้อย่างดี และยังสามารถทำสิ่งตีพิมพ์ต่างๆของชมรม และยังสามารถซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ ทำให้หน่วยงานประหยัด ในเรื่องการจ้างทำสื่อ และซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าได้อย่างมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมสิทธิชัยยาวิราชนะครับผม ทำงานมาตรา 35 ได้รับจ้างงาน ปีนี้เป็นปีที่ 8 นะครับผมอยู่ในชมรมคนพิการตำบลแม่พริกนะครับ แล้วก็งานที่ได้รับผิดชอบอยู่นะครับผมก็คือการประสานงานส่งต่อ แล้วก็การทำสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ภายในชมรม การประสานงานระหว่างหน่วยงานนะครับผมแล้วก็ตรวจรายงานรูปภาพประจำเดือน เป็นอาสาช่วย มูลนิธินวัตกรรม ในการตรวจรายงานรูปภาพของคนพิการที่ส่งรูป ประจำเดือนเข้ามานะครับผม แล้วก็ชีวิตก่อนที่จะได้รับการจ้างงานนะครับผม ก็ ไม่รู้ว่าจะ ไปทางไหนนะครับผมไม่รู้ว่าจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงในวันข้างหน้าเพราะว่า ไม่มีรายได้ที่มั่นคงไม่มีรายได้ที่ เป็นประจำนะครับผมรอแต่เงินเดือนเดือนละ800นะครับผมมันไม่พอใช้นะครับผม ก็ทำให้เกิดความเครียดนะครับว่าวันข้างหน้า จะทำยังไงดีอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ หลังจากที่ได้รับการจ้างงานก็ทำให้มีเงินเก็บ หลังจากมีเงินเก็บแล้วก็สามารถทำอาชีพเสริมได้นะครับผมทำให้พอมีเงินเก็บมีอาชีพเสริม ทำให้มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะครับผม คุณค่าที่เกิดขึ้นหลังจากการได้รับโอกาสการจ้างงานนะครับผม ก็ทำให้ตัวเองนี้มีรายได้มีเงินเก็บแล้วก็ สามารถแบ่งเบาภาระครอบครัวได้นะครับผมก็คือเช่นจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตช่วย ช่วยพ่อแม่ได้นะครับผมไม่ต้องเดือดร้อนเงินพ่อแม่ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ใช้นะครับผม แล้วก็ ไม่เป็นภาระของครอบครัวนะครับผมหลังจากที่ได้รับการจ้างงานนะครับผม ทำให้ตัวเองนี้มีรายได้ที่มั่นคงนะครับผม และต้องขอขอบคุณบริษัทPowerline Engineering จำกัดมหาชนนะครับผมที่เมตตาจ้าง คนพิการทำงานนะครับผมที่ให้โอกาสคนพิการอย่างผมได้มีงานทำมีรายได้มีอาชีพเสริมนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ